นะครับ อันคือบ้านพี่ชายวรุเนี่ย
อ๋อโอ้พอดีตอนนี้ฝนเจ๊ฝนนั่งอยู่พอดีเลย
เข้าออกพอดีเลย
เอาพอดีเลยพอดีเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ฝนอ่าน้องแตงโมพออยู่พอดีเลยตอนนี้นะ
ไปที่ไหนมาจังไหน
อ่า
เอากำลัง
คือ
ไลฟ์สดขายของอยู่
คือมาเหมือนนี้เอานั่งนั่งกันนั่ง
อ๋อเจ้าน้อยนั่งเลยครับคือชิงครับ
จังไหน
ลองนั่งมึง
อ่า ครับ
ลองนั่งนั่งลง
มื้อมื้อนี้พอดีนายห่างเราเราเรามาเบิ่ง
ในหางไง
นี่นะว่าเป็นจังได
ในหางทองคำป่ะ
บ่นายห่างเขานี่
อ๋อ
อ่าจะ
คือคือตอนนี้อยู่สว่างแดนดินนะขายของดี
อ๋อ
ก็เลยสิมารับน้องแตงโมนี่กลับไปขายของซอยอยู่ปุ่นคนโทรศัพท์หลายหลายโทรศัพท์เขาบ่มีผู้รับโทรศัพท์ซอย
อืม
สิเอาน้องแตงโมนี่ไปขายของซอยรับโทรศัพท์อยู่พุ่นอยู่สว่างแดนดิน
ไป
อ่าเจ้ฝนสิว่าจังไดน้องสาวเจ้าเนี่ยเจ้าสิว่าจังไดเดี๋ยวไป
ไปอยู่อ่ะ
เจ้านายผมปวดขาเนี่ย
ไปเขาเอ่ยให้ไปไหม
บ่แล้วต้องถามไม่เคยมึงก่อนเลยเนาะ
ถ้าไม่เคย
เออ
เคยอยู่สัตว์
จะอยู่สวรรค์แล้วจะบอก
ไปสวรรค์บ่ได้
อ่า
เดี๋ยวเราเข้ามา
ผมปวดขาผมนั่งได้บ่เนี่ย
เออมันนั่งนั่งอย่างเงี้ย
เอานั่งเลยจ้ะ
บ่บ่ไอ้เจ้านายนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เออ
ไว้เนาะ
เออสุด
เนาะ
โอ้ยยายแขกมาแล้ว
ยอดเลย อ่ะ
โอ้ยังแบบคือ อันนี้ก็กันไว้ก็
เออ
เดี๋ยวให้เรา ถามไม่เคยเล่าก่อนถามถามถามจันสยันก่อน
นี่ เอา อันเอาอาจารย์สายันไปทางไหนล่ะ
จากเราไปทางไหนเรามันอาบน้ำ
หวาย
ไว้
ครับ
พยายามรักเป็นผู้เฒ่า
หึ
เราเฒ่าแล้วเรายังไม่ค่อยไหว
แม่นบ่
มีเอียนเฒ่าอีหลีแบบ
อืม
คนที่เบิดไปขีดภาพ ในการเสีย
ยังกับที่ที่ที่ภาพมันคืออย่างวะน่ะ มันคืออย่าง
ละเมิด
เด้คือโห
อุ้ยเมื่อเมื่อหูจังไดแล้วก็หาข่อยโทรข้อยังสิ
นี่แล้วบ่เอานี่ให้เรากินเนาะ
เอาบ่
เออ
ตอนนี้เด้
เนี่ยกำลังเสียให้เรากินนะมาเล่นสักสองซองเลยเนี่ย
โอ้ยเอิ้นมาคุยดู
ถ้าสัญญาเลย ไม่เราคืนจะวันละสิ อาบน้ำจะบ่
ไอ้ ไม่ห่างครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตผม ไปหลังด้วย
ไปแฉ
ว่าอยากที่ใช่แคปพาตัวเองนะ
อยู่นี่ละ
โอ้ยเนาะ
เอา
เดี๋ยวเบิ่งสายันก่อนเล่าสิอนุญาตให้รับแตงโมไปบ่
ถ้าสัญญาณ
อืม
อาจารย์พูดมาหา อ๋อก็มีจัดเอาเหมือน
มิดจัดบ่เนาะว่าทางไหนเนาะ
มันตายแล้วอ่ะ
อืม
ไม่เคยตายแล้วบอกเอามาตายเทื่อนี่มาแล้ว
เออน่ะ
เออ
โอ้ยน่าตายเยอะสุดฮะ
ฮะ
เอ้าสวัสดีไอ้สวัสดีสวัสดีครับ
นายห่างคนมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ ครับผม
ไปหาคนมา
โอ้ยเชื่อเชื่อนะ
ไปอย่างน้อ
มาหยามมาหยาม
เชื่อนะเชื่อนะเชื่อนะ
คือ
เอาเก๋ว่าขวัญเจ้าหามาแข็งเนี่ย
อ๋อนั่งรถนั่งรถนั่งรถเดี๋ยวอยู่นี่ดอก
คือมื้อนี้ คือมื้อนี้
อุ้ยนั่ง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 
ว่าสิ
โอ้ย
มันอยู่พุ่นอยู่สว่างแดนดินน่ะมันขายของดี
ไม่เคยบอกไปนั่งรถพุ่น
โอ้
มีแต่ลูกค้าโทรศัพท์เขามาซื้อกาแฟซื้อกาแฟก้าวดีอ่าแล้วก็ดีทิพย์จังซี้
โหดีใจน้ำ เออ
บ่มีผู้รับโทรศัพท์ซอย แล้วก็บ่มีผู้ขายของหน้าร้านซอยก็เลยว่าสิมารับน้องแตงโมอ่าน้องสาวเกฝนนี่ไปพุ่น
บ่
ไปเด้อ
สิว่าจังไดอาจารย์สายันสิว่าจังไดน้องเกฝนสิว่าจังได
อยู่พุ่นผมละ
ไปแต่แต่น้องแล้ว
อยู่พุ่นนี่คือผมเป็นผู้รับผิดชอบน้องเขาเองนะ
โอ้ยนี่แหละ
หม้องกูคิดยาก
เอา คือแบบเนี่ยคือเนี่ยอีหยัง
ผู้อื่นอยู่ก็สิบ่คิดดอก
เอาคือว่าไงครับ
รู้จักสันดานอยู่เนาะ
เอาเมียข่อยก็อยู่อยู่นำอยู่
อยู่อยู่ มันขนาดเมียนอนหลับก็ยังออกหน้าต่างมาหาผู้อื่นอยู่นี่
เออ อย่าเอาความจริงมาคุยก่อนมาที่ตายกัน เอาเจ้านายคุยกันเลย
ทั้งว่านี่แล้วก็แล้วก็
ก็มันยากอยู่อาจารย์เอ้ยนายห้างเอ้ย
อืม
มันยากคือสิพานไปสมัครเรียนอยู่
ว้ายเรียนยัง
กำลังจะสอบ
ว่าเขานัดมื้ออื่นนี่
โอ้เรียนหยังครับ
ต้องสิไปใส่เสียงพร้อม
อ๋อเสียง
อัดเพลง
เสียงเพลงนี่บ่
แม่น
โอ้ก็เลย
น้องแตงโมก็สิไปใส่เสียงสติตัวนี้
แม่นกำลังสิปั้นให้เป็นนักร้อง
มึงดูอีหล่ามึงหนามึง
เอ้ย
มึงจำไม่ได้บ่
โอ้ย
บ่ซื่อๆก็ได้อย่าบ่ายแหมมือไว้เนาะ
อย่าไปบายเขาเนี่ยมาพี่เนี่ยอีนี่
อ้าว
เอ้า
นี่แหละที่เราเล่นในพี่อ้ายกับลูกเขยนะ ช่วงเราอย่างเงี้ยไอ้ที่เราเล่นเป็นไอ้พี่อ้ายกับน้องเขยอยู่นะ
โอ้ย
น้องเขยผมที่พี่ไอ้น้องเมีย
เออนั่นแหละ นี่แหละเขา
บ่
คือสิบ่ได้ไปหรอก
เขาได้
ห้อย คือวางสันเนาะบัด
บ่ได้ไปหรอก
อืมบ่ให้ไปติเด่น
คือมันยากอยู่
ยากจังได๋
เออ
เอา
เจ้ฝนก็อนุญาตให้ไปอยู่ไหม
ก็ไปซอยเพิ่นตัว
ซอยเพิ่นก็มันนี่เด้บ่ทันเสียหญ้าอยู่
เอ้า เสียหยากยากหยังเด้ก็ขายหญ้าแล้วก็แล้วตัว
ขาหญ้าก็จังว่าสิพานไปขานี่ล่ะ
ขายยัง
ขาหญ้า
บ่ แล้วไปนึกว่าแม่น
หยัง
แค่ขาขอ เอาเจอแล้วได้ยินพี่นางแล้วบอกว่าเจ้ากินอันนี้แล้ว
น้ำขีบขี่จะกุยแล้วบัดเนี่ย
ได้ยินเจ้าเจ้าว่าเจ้ากินอันนี้แล้วเป็นที่ไหน
ว่า
กินแล้วก็
จะเรื่องอยู่เมื่อคืน
มันก็ ร่างกายมันก็กระปี้กระเป๋านี่ล่ะ
ได้อยู่สามโบก
ว้าย ให้ไปซะให้ไปซะ
สามโบก
ก็
อืม
เอาไว้ เที่ยวหน้าซะเที่ยวนี้คือสิบ่ได้ดอกมันยาก
เอาคนตั้งใจมาแล้วแหม
บ่มีผู้ไป
โอ้ย
อืม
รับน้องไปโรงเรียนแหน่
อืม
คุยกันเด้อเจ้าพี่นาง
มันตั้งใจมาแล้วก็
ไปใส่เสียงสิมันนี่อยู่บ่ทันมีคนมาแทนมัน
ให้น้องไปซอย
อย่าเด้อเด้อเด้อเจ้าขี้หึงอหย่าง
บ่ได้เหืองไผว่าเด้อนี่ น้องเมียเด้นี่บ่แม่นผู้สาวเด้
กันน้องเมียนั่นล่ะขี้หึงอหย่างมันเพลงงานน้ำในห่างแล้วก็แล้วมันบริษัทเดียวกันเนาะ
เอ อ
แม่น
เออ
มัน
บริษัทเนี่ยเพราะมันบริษัทเนี่ย
เออ ข่อยบ่มีแชว
โอ้สิ
มันก็เลยฟี
ผมควร
เอาสัตว์ก็สัตว์
พุ่นล่ะให้มันแล้วให้มัน แล้วเวียกแล้วงานก็บ่ว่าดอกตอนนี้มันยากอยู่
อื
นี่แน่นะ
โอ้ยเว้าผิดหวังตัวเฮามื้อนี้
โอ้ยคันบ่มีบักปอบนี่ก็บ่ว่าดอก
ที่
มันเกี่ยวกันอยู่หวะ
ฮะ
มันเกี่ยวกันอยู่อยู่กันคนละห้องเลยเหรอ
เดี๋ยว
ห้องนึงก็เฮ็ดให้ห้องหนึงอยู่นี่ก็ได้ให้เราพักอยู่ห้องหนึง
อีดาวก็อยู่คนละห้องเด้ล่ะ
อ่าน้องแตงโมก็สิเฮ็ดให้อีกห้องหนึง
มันแม่นแล้วเจะเห็นให้ข่อยของแคบๆนึงเนาะ
อ๋อ
ของสี่เหลี่ยม
ก็พอดีเด้ล่ะ
อืม
อืม
ว่าดีจังได
ก็กว้างแปดสิบยาว
จะคือหู
ร้อยห้าสิบเป็นสิ
ว่าไม่จบแล้ว สรุปว่า
ก็บ่ทันให้ไปดอก
โอ้ บ่ได้ตัวเฮา
ผิดหวัง
ผิดหวัง
บ่ยากบ่ยาก
เที่ยวรุ่นเที่ยวรุ่น
บ่ยากผมนี่ผมนี่คนไปแทนมันอยู่
เดี๋ยวสิส่งไปแทนดอก
อ๋อโอเคโอเค
มีมีอยู่
ทางเสียมีบ้านมีผู้ใดแทนน้องแตงโมได้ก็
ก็สิห่วงหาแตกหยังคนมาขอแล้ว
เออ
นั่น
ก็ให้เพิ่นไปหั่นตัว นะ
มันบ่แม่นหวง
เอา เพิ่นตั้งใจมาแล้วก็ให้เพิ่นไปซอยจักเดือนหนึงตัว
แม่งทีละโจถือกล้องเลย
แม่นอยู่แม่นอยู่เออ
เออ
เออแต่
อันหัวไป บัดเมียเมื่อกี้บอกไปไปไปว่าซั่น
เจ็บอีหลีเจ็บอีหลี
โอ้โห เดี๋ยวเถอะ นี่
เออ
หลังเลยหลังนะ
ไปอีหล่า
กูก็
ไปสาย
มันบ่ได้ตั้งใจแต่เพิ่นนี่แหละกูก็ตั้งใจคือกันเด้
เออไปอีหล่า
ไป
โอ้ย
อ่ะ บ่ยากผมมีตัวแทนแต่อยู่
ติ
มีมีมีกะ
เออเดี๋ยวเฮาหาก็
นี่นี่มีมีมีผู้นั้นตัวแทน
ไปล่ะ อ๋อเออเอามาเอามาสั่นมาไปแทนน้องแตงโม
เออขณะนี้กูบ่ว่าดอก
นี่ของแท้เลยเนี่ย
เออเอาเอานี่เก๋านี่เก๋ากันว่าได้น้องแตงโมเอาผู้นี้ก็ได้เอา
เอาไปรถ
ไปนำบ่ล่ะ
เออ
เอาสั่นไป
เบิ่งแต่มันสิกัดไก่กัดหยังนั่นละ
<laughs> โอเคครับไป
สวัสดีครับ
ขึ้นรถขึ้นรถกัน
สวัสดีครับ
เอา
ครับ
เอาแค่นี้ก็แล้วแลกกันเด้อสั่นว่าหายไปก็สิกลับแล้วสั่น
บ่ทันได้ให้ไปดอกตอนนี้
กลับก็ได้เก็บผลเลยโอเค
น่ากันละไอ้กันละ
โอเคเอา
เอ้ย
อันนี้ก็พ่อนี่เด้นี่ก็ได้
นี่แน่นะ
อันนี้ก็พ่อนี่เด้นี่ก็ได้
โอเค ครับ
ออก
ครับ
เออ
ครับพี่น้องครับจังไหนผมแอดดี้ผีกุ้งก้อย
เออ
อันนี้
อันนี้
มาใส่ยัน
ณเดชน์
สาย อันนี้สายยันนิรันดร
โอ้ยเป็นเบาหวานแล้ว
บ่สายยันสัญญา
บอยตายแล้ว
เออสายยัน วันลุง
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ตี
ไม่อยากเป็นน้ำเขาก่อน
บ่
<laughs> ครับผมอันนี้ก็คือ อ่าเราชื่ออย่างก็
ฮะ
เอา
เออจะไปเกี่ยวกับเราเถอะ
ครับโอเคครับ
ฝากฝากช่องเนี้ยฝากช่องเนี้ย
ครับขอฝากช่องของ
โอ้ยน้ำลายฟงใส่กาแฟแก้วกาแฟเขาหมด
มอมี่ดอกน้ำไล่นะ
มีอย่างสั่น
น้ำลายศักดิ์สิทธิ์
น้ำเหลือง ครับขอฝากช่องของ จำ
อาจารย์จำลองลิ้นเงิน
อาจารย์ เอออาจารย์จำลอง
ลิ้นทองลิ้นเงินลิ้นทองลิ้นเงินลิ้นทอง
อาจารย์จำลอง
จำลองลิ้นเงิน ชาแนล
ให้เจ้าว่าจำลองต้อง
จำลอง
คืออะไรวะ
อีหยังนั่น
ลิ้นเงินเนี่ย
ชาแนลได้เฮ็ดจังไดบัด
ชาแนล
โอ้เนาะ
ครับขอฝากช่องของ
สิเศร้ากินบักหอยแครงกันย้อนดังบักปอบนี่ละบัด
ครับขอฝากช่องของอาจารย์จำลองลิ้นเงินนะเป็นช่องใหม่เนาะ
ช่องไม่ฝากไว้แน่
ครับ
พี่น้องสิเป็น เอฟ ซี ช่องนั่นช่องนี้หลายๆหม่องหลายๆบอน
ครับ
กะขอให้เขามาเบิ่งช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนี่มื้อละเที่ยก็ยังดี
เออพอแหละออกเธอจะกินกาแฟ
อย่าฝ้าบอกแป๊บนึง
ฟ้าว่าใช้ว่าโดนแล้วเด้
เจ้าเจ้าแบงค์เอฟซีให้เราได้บ่
แบ่งได้
ได้เนาะ
คนละครึ่ง
ฝากไปแล้วทุกช่อง
ครับ
เบิ่งสายันแล้วก็ไปเบิ่งจำลองลิ้นเงินนำแน่
อืม แล้วก็เบิ้งแอดดี้ก็เบิ้งสายยันแม่
เออน้ำลายเขานี่หมดแล้ว
เออ
แล้วก็เบิ้งสายยันแล้วก็เบิ้งพี่จำลองอาจารย์จำลอง
เออ
มีงานมีการ
ก็เอิ้นได้
ติดต่อได้ เบอร์โทร
อยากได้หมอลำก่อนย้อนยุคได้
ข้างล่างเบอร์โทรเรา
เออ
เราจะไหลดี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 เนาะ
นะ
เอาฟ้า
นี่เจ้าของช่องหอยนาก็มาอีกแล้วฝากน้ำ
ครับ
สวัสดีครับฝากช่องธนาน้ำไปเด้อ
แน่นั่น หอยนาเดอะซีรีส์
หอยนาเดอะซีรีส์นะครับ
ใส่เสียรอให้เบิ่งแหน่
หอยนาเบิด นะ
รอแล้ว
ใส่เสียรอให้เบิ่งแหน่
โอ้ยมันรอแล้ว